อ้าว พ่อวานผู้ตาเข้าเนาะพ่อวานผู้ตาเข้ามาเสียงโศกเสียงซี่มื้อนี้สิมีโศกมีไส้อยู่บ่เพิ่นว่าโอ้ สิทธิ์น้ำมนต์ให้พ่อวานผู้ตาเข้าเนี่ยเด้อ มาเด้ออ้ายเอ้ยน้องอ้ายดอกนุ่งลูกหลานอีพ่ออีแมว มาเสียงโศกเสียงซี่เด้อโอ้ กันที่สิบเอ็ดโอ้พ่อวานผู้ตาคอย พ่อวานผู้ตาคอยถือกันที่สิบสองโอ้กันที่สิบสองนี่ดีแล้วพ่อวานดีแล้ว กันที่สิบสองกันกันที่สิบสองสักกติกันนี้หากดียิ่งเหลือหลายสิ่งที่เหินหายไปก็เต่าขึ้นมาพร้อมเหมือนดังพระเวทเจ้าขึ้นเขานำเมืองบรรดาผลหาแก้วลงล่างสาบสงอยู่ในโขงเขตแควนลงแดนหิมพานต์เต็มไปด้วยมนต์ท่าท่านกล่าวเชิญองค์พระเจ้าขึ้นเมืองหอง พัดไส้เสื้อแก้วคูขึ้นเมื่ออยู่สืบสางเมืองบ้านในซุมเย็นโอ้ปีสีมานี่สิได้ไว้ผู้ที่หนึ่งแล้วพ่อบ้านตอนนี้โอ้มีแววแล้วเด้โอ้ดีร้ายดีร้ายพ่อบ้านดีร้ายให้มีโศกมีไส้ให้ลำลำรวยๆเด้อให้เฮงๆเด้อ ตาเพิ่นยังได้กันที่สิบสองผู้ใดฮะ โอ้พ่อบ้านพ่อบ้านแขกบ้านแก่เฮา เสียงโศกเสียงซี่ปีนี้สิมีโศกมีไส้อยู่บ่โอ้ถือกันที่เก่าเนาะพ่อบ้านเนาะ อ่ะ อ่ะกันที่เก่าไผผู้จกเสียงไอมหาที่บันโศกวิปะโบความทุกข์ไอเขียนก่อนแล่นตามเทื่อหนึ่งแล้วเทื่อสองปัดซ้ำเติมปัดผ้าลูกอ่อนหน่อยสะว้อยวิ่งแล่นตาม มาถามถึงเจ้าสันดอนก็บ่ปากมีแต่สีสอกเว้าหาเรื่องใส่พระนางถ้าว่าตกระวางนี่ทุกอย่างยิ่งเหลือวิสัยแต่ว่าภายเพิ่งมาหากสิดีเมื่อหนาโอ้ปีนี้โศกแล้วโศกแล้วพ่อบ้านเจ้าวิทย์แล้วเจ้าผ่านมาแล้วโศกแล้วโศกแล้ว โศกมานแล้วเจ้าวิทย์ตั้งแต่ปีกายปีนี้จะโศกจะมานแล้วแหละปีนี้ อ่ะมีโศกมีไส้บุญคำนำสู้ สร้างกุศลร่วมกันปลูกต้นไม้ร่วมต้นสร้างกุศลร่วมกันเนาะ มาเด้อเสียงโศกเสียงซี่เด้ออ้ายเอ้ยน้องน้องนุ่งลูกหลานเนาะ สร้างบุญร่วมศาสตร์ปลูกต้นไม้ร่วมต้นเฮ็ดบุญพระเบศวันแก่เฮามื้อนี้ ความบุญบ่ มาสร้างบุญร่วมศาสตร์ปลูกต้นไม้ร่วมต้นสร้างกุศลร่วมกันเด้อเอ้ยเด้อ อ่าค่อยๆอธิษฐานไปเพิ่นว่าค่อยๆสั่นค่อยๆอธิษฐานไปใจเย็นๆเพื่อมีโศกมีไส้เนาะ กันที่ เออเอื่อยเอื่อยเอื่อยข่อยนี่คือกันที่สิบเอ็ดโอ้มาถือเด็กงามแต่เด้เอื่อยฮะกันที่สิบเอ็ดกันที่สิบเอ็ดถือถือมือบ่ล้มเจ้า สนไส้พญาใหญ่ไทยเอาสองอ่อนหน่อยพามเฒ่าผู้แก่ดึงของของที่พ่อแม่เจ้า ต้นสื่อสินไส้มีมากมายกายกองไทยเอาล้านไว้พามเห็นของเหลือหล่นกินเอาจนตลอด จนว่าท้องแตกปิ่นได้จ่อยพอกิน ตกมาหอดระวางนี่ระวังแน่อย่ากินหลายอยู่ในประหยัดอย่าฟุ่มเฟือยสังสากับรายได้อย่าได้มัวเมาเล่นไปเลยเวียกบวกเกี่ยวจักหน่อยทุกอยากให้มาแล้วว่าบ่เตือนโอ้เอื่อยข่อยนี่หมู่คู่หลายได้เอื่อยข่อยนี่ไปหมองใดมีแต่จ่ายตลอดเด้อเอื่อยข่อยโอ้ดีหลายเอื่อยดีหลายหมู่คู่หลายฮักแพงหลายฮะได้บุญได้กุศลร่วมกันเด้อเอื่อยเด้อคำคำคุ้นคุ้นได้รวมด้วยด้วยเด้อเอื่อยเด้อมีโศกมีไส้เด้อ โอ้บ่ทันเห็นดนสหายเก่าก็จะเข้าเฮียนนำกันประถมพุ่นเนาะโอ้หน้าตาดีเว้ยมาพร้อมครอบครัวบ่อ่ะเด้อมีโศกมีไส้เด้อปีใหม่เดือนใหม่สิฮอดแล้วมีโศกมีไส้มีโศกมีลาภเด้อสหายเดียวโอ้ข่อยข่อยเฮียนหนังสือบ่เก่งคือเพิ่นได้เพิ่นเฮียนเก่งกว่าข่อยได้เอาเอากันเดียวกันได้เนาะอ่ะกันที่สองเนาะอ่ะเด้อกันที่สองกันที่สองนี่หิมพานต์ท่านสร้างตอนพระเวทสีหางนางจากนครหลวงย้อนว่าคนทั้งปวง นินทาสับสอสิสนไส้ทนคอจึงขับไล่ใส่หนี้กันนี่เห็นว่ามั่วขุนหมองเศร้าถ้าหากเจ้าทำแต่ความดีมันหนักสีมีคนหาเรื่องใส่โอ้เป็นจังไดเนาะโศกดวงปีนี้เนาะเฮ็ดแนวใดก็คือว่ามีแต่คนหาเรื่องใส่อยู่เนาะพี่เอออ่ะโพดสงน้ำมนต์ให้เพิ่นได้เด้อจัวเด้อเออเอาสร้างบุญร่วมศาสตร์ปลูกต้นไม้ร่วมต้นสร้างกุศลร่วมกันเนาะเพิ่นว่ามาเด้อเสียงโศกเสียงซี่นำกันเด้ออ้ายเอื้อยน้องออกตนญาติโยมลูกหลานน้องนุ่งลูกหลานเฮาเนาะมาสร้างบุญสร้างกุศลปลูกต้นไม้ร่วมต้นสร้างกุศลร่วมกันเนาะเจาะสร้างบุญที่ละหน่อยอาจเป็นบุญใหญ่ได้เนาะเพิ่นว่าเนาะเฮ็ดบุญจอมปลวกก่อมือละเล็กเดือนละหน่อยอาจเป็นจอมปลวกใหญ่ได้เพิ่นว่าอ่ะมาเด้อเสียงโศกเสียงซี่นำกันเด้อสร้างบุญสร้างกุศลปลาขี้ริ้วขี้ลายก็ให้เกิดเป็นดีเป็นเศรษฐีรวยรวยพอแต่เงินในเต็มบ้านเงินห้อยล้านพันล้านจงไหลเข้าลังโฮมเด้อมาเสียงโศกเสียงซี่นำกันเด้อมาสร้างบุญสร้างกุศลเนาะ